หือ
สวัสดีค่ะทุกคน มากินข้าวเที่ยงกันนะคะ
ค้างเด็กกูขอ
นี่ค่ะ ส้ม
ได้คน
ส้มหมู ส้มหมูกับทอดเนื้อ มาเด้อ
เอออีกอย่างหนึ่งก็คือแหนมหมู
แหนมหมูส้มหมูกินกับพริกขี้หนูเบิ้งเถอะ ค่อยเอามาให้เบิ้งสิเด้อ ก็ไม่กินดอก ค่อยกินเผ็ดมาได้เด้อพี่น้อง
หน่วยละคำ
ลืมเอาเจลมา
หวานดีเนาะ
กินเลยบอพริกอะ
โอ้หวานอืมลองแล้ว
ลองละ เนอะ หวานออกโหแม่นบ่เนาะมีกันไก่บ่จะตัดออกไปมันจากน้อยนึง
กัดมัน แซ่บกินส้มหมูบะมีมะพริกก็แซ่บแล้ว หน่วยละคำรสนี่เห็นบ่
เนื้อแห้ง
เจ็บยังไม่เหี่ยลองมันมาไหมก็เผ็ดนะ
มือค่อยกระด้ำดำ
มื้อนี้กินแบบง่ายๆ
ส้มหมูเด้อพี่น้องซื้อมา
อืม
เอาหน่อยเดียว ยานเดี๋ยวหักมาพริกกันค่อยเป็นคนบ่กินเผ็ดเด้อ
หักระ
เป็นคนไม่กินเผ็ดนะคะทุกคน
ระวังตา หักมักพริกอะ
แต่ว่าจะลองกินเลย
ฮะหักมักพริกระวังตาคนข้างๆนะ
มันน้อยเพราะง่ำคือพริก
เนี่ย
หักเอาแต่ปลายมันแซ่บพี่น้องเนื้อแห้ง
โอเค น้อยออนติดใจพุทธนี่บ่มึงลองหน่วยแดงดิอันนั้นพี่น้อง อันบังเดอหน่วยแดงนะค่อยกระไรซ้ำ <laughs> หน่วยแดงนะ
<laughs> ลูกพริก <laughs> ข้าวเผ็ดมากมันเป็นพริกขี้หนูนะคะทุกคนเนี่ย
อืมอย่างเนื้อเป็นแบบนี้เนาะ
พริกขี้หนูเผ็ดเผ็ด
หวานเหลือง
อือหือ
มักพริกบ่เผ็ดได้ได้เอิ้นว่ามักพริก
ที่เป็นมันๆแซ่บ
เพิ่นเอามาสองห่อ
อืม
เหลือห่อเดียว
ส้มบ่
อืม แต่กี้มันบ่แซ่บดอก
อืม พริกเขียวอะ
คนละอย่าง บ่ว่าให้กัดเป็นหน่วยเลย แซ่บ โอ้บรรยากาศดีจังมื้อนี้ ลมเบิดมื้อเลย ใช้หน่วยใด อืม มันเผ็ดพอ
ลองไปกินเองดู
อืม เดี๋ยว ซื้อหนังมามาต้ม มาซอย ซอยเนื้อดิบเลย อืม เฮ็ดเป็นอยู่เดะขนาดเนื้อ งัวยังเฮ็ดมื้อนั้นยังแซ่บ ขนาดบ่ค่อยสดเนาะ อร่อยจนพูดไม่ออกหรือว่าเผ็ดจนพูดไม่ออกจ๊ะ
แซ่บ
อือ อร่อยจนนี่แซ่บ แม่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 
โอ้ ส้มหมูนี่มันอร่อยจริงๆนะคะ อีกจากไหนอะ ที่ห้าว่าบอส
ไหน
นี่
เอ้า ข้อยว่าเจ้ายำบ่ถูกบักพริกเนี่ย
อืมยังไม่คือเข้า
อืมแล้วเจ้าก็กลืนเป็นหน่วย
<laughs> มันเป็นพริกขี้หนูค่ะทุกคนแต่มัน เม็ดเล็กแต่ว่ามัน จวดจ้าด
<laughs> ยำไปทีหนึ่งออกฮ้อนอยู่ในท้อง <laughs> กินจั่งซี้ก็แซ่บตั่วล่ะเนาะ แบบ กินแต่แกงอะไร กินแต่ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เบื่อ อืม ก๋วยเตี๋ยวเราต้องห่างกันสักพักว่าช่วงนี้ อืม เบื่อจัง
เราจะจับมา ทุกทีเขาซื้อมาเป็นแผ่นใหญ่เนาะ
อืม
ครั้งนี้เขาตัดมา
เขาซื้ออันใหญ่มาแล้วเขามาแบ่งขาย
ว่ามันซับให้บักกู
อืม เหลือจักจั่งสิไว้ให้ลูกชาย อืม ออกร้อน อิ่มละ
เอาอีกป่ะ เอาไหมให้คำมึง แย่งกันแล้วค่ะทุกคน อันนี้เอาให้น้องสาวกินก่อนเพราะว่า มันมีหนังเยอะเขาชอบกิน ใครผิดให้เพื่อนเบิ่งดิ
อืม
น้องสาวไม่ยอมออกกล้องก็คืออาย อายผู้บ่าว มา มาโซโอ้โห ไม่เขียวเหรอ
โอ้แก่นะเนี่ย
นี่ พี่น้องเบิ้ง คนอีสานเขากินกันแบบนี้เด้อ <laughs> เป็นไง
อืม
กินแค่นี้แหละค่ะทุกคน ตอนเที่ยง
หอนผมพูดดังหอดสมอง สุดยอด
ตอนเย็นค่อยหากินใหม่ พี่มากินตรงที่มันเป็นน้ำมันล่ะ ตรงที่มันเป็นมันๆอ่ะ
มันอันนั้นแหละ มันบ่แข็งหรือ
อืม มันหอม อิ่มแล้วค่ะทุกคน ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องครัวเตาฟืน คลิปนี้ก็จะลาเพื่อนๆไปกับแหนมหมูแล้วก็เนื้อแห้งนะคะ เป็นเนื้อทอดนะคะ เนื้อวัว ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วก็มาให้กำลังใจช่องครัวเตาฟืน ฉลองหนึ่งร้อย subscribe แล้วค่ะทุกคน <laughs> มีหนึ่งร้อยคนติดตามแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจากใจเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ